สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำตำมาม่ากัน ไปเริ่มกันเลย Let's go. เดี๋ยวเราจะมาจุดไฟก่อนนะทุกคน ติดยังวะ ติดแล้ว แล้วก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป หาฟ้าไม่เจอฟ้าอยู่ไหนนอ อ้าว หม้อไม่มีฝา อ๋อเจอแล้วฝาอยู่นี่เอง ปิด จือบอ
พบวิดีโอสำหรับคำหลัก YouTube
จือบอ ทีวี
พบวิดีโอทีวีสำหรับคำหลัก YouTube
ทีวี ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวยูซื่อๆกระดันซื่อบือเอาใจไปหามองเจ็บ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ
ฉันจะหาปิดตำนานรักเขาข้างเดียวยาชิดซื้อคู่ดันซื่อบื้อเอาใจไปฮาฮาใหม่ YouTube
ซื้อบื้อเอาใจไปฮ่าฮ่า รู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนไทยเลยอะพูดก็ไม่ถูก เดี๋ยวจะร้องให้ฟัง ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันได้ฮัก เอ้ย ได้เป็นคนฮักจนได้แค่ในฝัน จบแล้วอวสาน
ก่อนหัวใจแหลกลาน
ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว
โตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายก็ได้แต่นั่งร้องไห้
อุ๊ย
น้ำตาไหลคือปานฟ้า
ได้ยินเสียงไหม ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบ่ฮัก ได้เป็นคนฮัก
เป็นได้ก็แค่ในฝัน
จบแล้วอวสาน
ก่อนหัวใจแหลกลาน
ปิดตำนานฮัก
เขาข้างเดียว
ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว สุกแล้ว น่ากินมาก ไม่ต้องตำให้มันแหลกนะทุกคนตำให้มันเข้าตำให้มันเข้าเฮ้ย ตำให้มันเข้ากัน จืดๆมันต้องใส่น้ำปลาอีก มะนาวเปรี้ยวมากเลยอะใส่แค่ลูกเดียวคือเปรี้ยว อร่อยละ เฮ้ยมาม่าตก เพลงผู้ดีตอนกินข้าว
พบวิดีโอเพลงผู้ดีตอนกินข้าวสำหรับคำหลักยูทูบ
เพลงโมซาร์ทเบโธเฟน เผ็ดมาก ฉันคือประธานบริษัท ฉันคือประธานบริษัท อุ๊ย เผ็ดมาก เผ็ดมาก
ใหม่ Head and Shoulders แชมพูผสมครีมนวดผมในขวดเดียว ขจัดรังแคและบำรุงผม ครบจบในหนึ่งเดียว
ครีมนวดผมเหรอ
ไม่ใช่ 2 in 1 ของอิง Head and Shoulders 2 in 1 ใหม่
เผ็ดมาก
Head and Shoulders แชมพูผสมครีมนวดผมในขวดเดียว ขจัดรังแคและบำรุงผม ครบจบในหนึ่งเดียว
ครีมนวดผมเหรอ
ไม่ใช่ 2 in 1 ของอิง Head and Shoulders 2 in 1 ใหม่
เผ็ดมาก
Head and Shoulders แชมพูผสมครีมนวดผมในขวดเดียว ขจัดรังแคและบำรุงผม ครบจบในหนึ่งเดียว
ครีมนวดผมเหรอ
ไม่ใช่ 2 in 1 ของอิง Head and Shoulders 2 in 1
กินกบกินอึ่งยิ้มแย้ม แม้แต่มนต์ไม่ได้บอกดักแด้ กินแม้แต่กระจิ๋มที่ยังจองเข้าไป กินเข้าไปได้ไง
อร่อยใช่ไหม
หนุ่มๆมีแต่
ใช่ อร่อยมากเลย
ซิ่งมอเตอร์ไซค์ อยากไปเมืองทองธานี
เอามาอวดเฉยไม่มีอะไรหรอก โอเคครับทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเผ็ดมาก ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า bye bye เดี๋ยวให้คนดูคุยกับน้อง น้องชื่อว่าอะไรดี น้องชื่อว่า ใบใบ บุยบุยเบเบยเลือกมาทุกคนจะตั้งชื่อ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
อยู่ซื่อๆกันดันซื่อเอาใจไปหามังเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว เนี่ยถ้าเกิดว่าเราถามน้องว่า ร้องเพราะไหมเมื่อกี้นะที่ร้องอะ เพราะมากเลย เห็นไหมเนี่ยน้องชอบพูดความจริงเด้อทุกคน เราถามอะไรไปน้องก็จะพูดความจริงหมดเลย จริงๆ อุ๊ย อย่าทำตัวมีพิรุธ